เกิล จี แต่อันนี้เอาอยู่อยู่นะ พี่ฝอยอันนี้เอาอยู่นะเซเว่นเอาอยู่อยู่นะคะ เซเว่นเอาอยู่ แมลงร้ายตายเรียบ แต่ก่อนเนี่ยกินซะจนใบชม ไหน อ่าโอเคเดี๋ยวจะครับ เอาซะจนใบแบบใบชมพู่มะเหมี่ยวเกือบศูนย์พันน่ะ พอฉีดปุ๊บไม่ไม่กินอีกเลย ไม่กล้ามาก่อกวนอีกเลยใบชมพู่เลยงามเลย ใบชมพู่ก็เลยงามดี เหรอ อืม เหรอคะ โอเคเดี๋ยวลองทำนะคะมันหลายสูตรแล้วเกินนะ คนแนะนำก็เยอะเหลือเกินไม่รู้จะเชื่อใครดี คนนู้นก็ให้ทำแบบนี้คนนี้ก็ให้ทำแบบนั้น เห็นแล้วทำไมคิดถึงบ้านเลยค่ะทำให้คิดถึงบ้านเลยค่ะดีแล้วพี่ ต่างจังหวัดมันก็ประมาณนี้แหละ ต่างจังหวัด อยู่กันไปอะไรกันไปตามภาษา ไม่อย่างนั้นหมดแน่ใช่ไหมคะเหรอมันกินมันกินเหรอคะใบมะขามเทศดิฉันน่ะอยากปลูกรูแต่ว่าไม่ทันได้ปลูก เดี๋ยวจะปลูก ปลูกหลายอย่าง ยังมีอีกหลายต้นที่จะปลูกกระท้อนก็ยังไม่มี มะพร้าวกระท้อน ปลูกแม่งทุกอย่างเนี่ยเต็มบ้านเลยเนี่ย ปีหนึ่งมีผลไม้ให้กินเวียนไม่รู้ว่าอะไรบ้าง เซเว่นค่ะเซเว่นมะม่วงมะม่วงมีแล้วขนุนยางก็หมุนเดี๋ยวไว้ปลูกหน้าบ้าน มะม่วงขนุนมะม่วงมีแล้วค่ะมีมะม่วงมีมะม่วงเขียวเสวยแล้วมะม่วงเขียวเสวยอร่อย นี่ฮะเมื่อกี้ขึ้นมาจากนี้ แต่วันนี้เขาไม่ได้มาทำ คนงานไปไหนไม่รู้ ไม่รู้หนีกลับบ้านหมดแล้วมั้งเนี่ย คนงานหนีกลับบ้านก็บ้านไม่เสร็จแน่ แรงงานไทยก็หายากมีแต่คน คนไทยหนักไม่เอาเบาไม่สู้ จริง จริงไหมทุกคน แรงงานไทยอ่ะบอกหนักไม่เอาเบาไม่สู้ ยังมีเหล็กอยู่ไม่รู้ว่าทำอะไรเหล็ก ยังมีเหล็กอยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ไปแล้ว ไอตะไปแล้ว ไอตะจระลีไปแล้ว เดี๋ยวกลับไปกินน้ำพริกแมงดาที่ซื้อไว้วันนั้นดีกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวให้แม่ทอดไข่ให้กิน สักสองฟองทอดไข่สักสองฟอง ไปแล้วค่ะขี่รถไปแล้วเอารถไอ้แม็ก เอารถไอ้แม็กไป นู่นไปนี่มา มันดีมันใช้ง่ายเห็นมันมันพูดแบบนี้นะเห็นมันเวลาพูดเวลาอะไรมันเถียงอะแต่ว่าเวลางานอะมัน ใช้ง่าย มันใช้ง่าย บอกให้ทำอะไรมันก็ทำ มันขอให้ทำอะไรมันก็ทำไป อืม ถ้าเรามี มีลูกน้องที่ รู้ใจใช้ง่ายเป็นมือเป็นไม้ได้เราก็เราก็อยากเลี้ยงอยากจ้างนะอันนี้พูดตรงๆถ้าเรามีเรามีน้องน้องคนคน คนสนิทคนสนิทแบบรู้ใจรู้ใจใช้ง่าย ง่ายเกียรติเราก็อยากจ้าง แต่ถ้าแบบได้มาแล้วแบบ ไม่เอาอะไรสักอย่างไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย ขี้เกียจเนี่ยไม่เอาอะไม่เลี้ยงอะ เสียเงินทำไมใช่ไหม ใช่ไหมจะเสียตังค์ไปทำไม เนี่ยเสียตังค์จ้างไปทำไมไม่เอา เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้งานเขาฟรี เราก็ไม่ได้ใช้งานใครฟรีใช่ไหมล่ะเราก็ จ้างเขาอะ จ้างเขา แมคโครยังไม่เอา แมคโครยังจอดอยู่เลย เงียบค่ะเนี่ยเดี๋ยวมาอยู่ก็เงียบตอนเย็น เงียบ ชอบแบบนี้ เงียบดี ไม่ต้องไปอะไรกับใคร เดินสักหนึ่งรอบแล้วกันขอเดินขอเดิน สักหนึ่งรอบก่อนกลับบ้าน ถ้าใช่เขาก็รู้จักตาใช่ใช่อ่ะมันก็รู้จักรู้จักมันก็โทรมาคอมาฉันอยู่บนรถ คอมาเล่นทอม คอมา คอมาแซว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาว่างเขาจะมาเที่ยวมันก็ มา ไม่ได้ว่าอะไร ลูกศิษย์มันก็ลูกศิษย์อีชายมันก็ลูกศิษย์อ่ะ เดี๋ยววันหนึ่งทุกคนเรามันก็ต้องเติบโตก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอย่างที่ฉันพูดแหละว่าคนเรามันมีสิ่งที่ชอบ แตกต่างกัน มันมาสิ่ง วันหนึ่งถ้าเราอยู่ในจุดที่เราสามารถ ขยับขยายได้อะไรได้หรืออยากแบบอยู่นานๆแล้วอยากจะเปลี่ยนอยากจะทำโน่นทำนี่ฉันไม่เคยห้ามใครเลยนะ ไม่เคยล้างใครด้วยไม่ว่าลูก ไม่ว่าไม่ว่า ลูกน้องคนงานใครอยู่ด้วยถึงเวลาอยากอยู่อยู่ ถ้าเวลาถึงเวลาเอออยากขยับขยายอยากไปไปเถอะ ไปเลยที่ฉันพูดคำเดียวไปเถอะไปเถอะ ไม่ต้องห่วงไม่ใช่เดี๋ยวก็บอกไปเถอะไม่ต้องห่วงอาจารย์หรอกเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่มีงานแล้วกลับมาอยู่บ้าน อยู่ได้เราขับรถเราพึ่งพาตัวเองได้เยอะอะ ดิฉันพึ่งพาตัวเองได้ขับลงขับรถดิฉันก็ขับได้อะไรได้ ดิฉันอยู่ได้ดิฉัน อยู่ได้แต่ถ้ามีคนมาอยู่ก็แค่มีเพื่อนช่วยเป็นไม้เป็นมือทำนู่นทำนี่ มันก็ดี แต่ถ้าไม่มีอยู่ได้เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ อยู่ได้ เพราะว่าผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านอะไรมาเยอะ อยู่คนเดียวได้มีเพื่อนอยู่ก็ดีแต่ถ้าไม่มีอยู่คนเดียวได้ อืม ใช่ รอดูก่อนครับว่ามีทุเรียนหรือเปล่ายังไม่ยังไม่แน่ใจครับคุณพี่ถ้ามีจะขายถ้าอยากขายไม่ใช่ว่าไม่อยากขายขายก็ได้ตังค์ใครจะไม่อยากขายใช่ไหมล่ะ ขายก็ได้ตังค์อยากขายจะตายทุเรียนอ่ะ แต่ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีมันต้องดูก่อนว่าทุเรียนมันแก่ไหมถ้าเป็นทุเรียนอ่อนเนื้อเนื้อไม่ได้ก็ขายไม่ได้ค่ะ อืม เดี๋ยวรอดูคืนนี้นะ เนี่ยตอนที่ไลฟ์เล่นๆน่ะโอ้ยคนถามเยอะวันนี้ขายทุเรียนไหม ขายทุเรียนไหมอ้าวพอไลฟ์จริงเงียบ แต่จริงๆมันไม่ได้เงียบเพราะคนนะทุเรียนดิฉันยังขายได้ถ้า TikTok มันไม่ปิดกั้นดิฉันน่ะ จริง ดิฉันขายได้และขายได้ดีมากด้วยแหละ จริง แต่ที่มันนี้คือมัน โดนปิดกั้นพอโดนปิดกั้นปุ๊บ มันดีดคนออกเลยมันดีดคนออกจากไลฟ์แล้วมันไม่แจ้งเตือนคนก็หายหาย ลดเรื่อยๆมึงจะไปขายให้ใครอ่ะ แต่ถ้าไม่โดนปิดกั้นโอ้ทุเรียนดิฉันขายดีมาก ขายได้เลยอ่ะคนดูเยอะสามสี่พันอ่ะ ชิวๆ จริง เออต้อง I love TikTok ฉ่ำก็ไม่ไหวนะครับพูดแล้วพูดอีก จะให้พูดแต่ I love TikTok I love TikTok ก็ไม่ไหวนะคะ เออเวลาขายของมันไม่แจ้งเตือนแต่เวลาที่คุยเล่นคุยอะไรโอ๊ย แจ้งเตือนฉ่ำ จริง ไม่ไหว อืม เออมันอยากให้เราเสียตังค์ไง ใช่มันอยากให้เรายิง ad มันอยากได้ตังค์ TikTok อ่ะ มันต้องการให้เรายิง ad ยิงอะไร เคาะจนเคาะไม่ไหว <laughs> เข้าใจเลยค่ะเข้าใจเลยค่ะแค่นั้นขอบคุณแล้วค่ะเข้าใจเลยว่าเคาะจนเคาะไม่ไหว เคาะจนไม่รู้จะเคาะยังไงเคาะไม่ไหว <laughs> แต่จะว่าเงียบแค่ทีเดียวมันก็ไม่เงียบนะคะทุกคนเห็นไหมมันก็ยังมีรถผ่านรถอะไร จะว่าเงียบมันก็ไม่เงียบนะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะดีก็ตรงที่บ้านเรามันอยู่ข้างใน เราบ้านเรา บ้านติดถนนไม่ดีรถลงรถลงรถลาขับขับ เข้ามา
เข้ามา
รบกวนกันนอนนอนใช้ชีวิต ใช่เพื่อนบ้านน้อย อย่ามีเยอะเลยค่ะไม่จำเป็นต้องมี ค่อยเจอกันเวลามีงาน มีงาน เพื่อนบ้านน่ะ ค่อยเจอกันเวลาสังสรรค์เถอะ นะถ้าอยู่แบบนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ดีมันไม่วุ่นวาย เพื่อนบ้านเยอะปัญหาเยอะเดี๋ยวนี้ดิฉันดูข่าวนะล่าสุดอะ ที่แบบไอ้ยิงกันอะ ยิงกัน คนที่ยิงอะแก่แล้วนะเป็นตะลุงแกน่าจะเหลืออดเหลือทนอะเดินไป คนมือเปล่าไปท้าคนมีอาวุธ ยิงสิยิงเลยให้ สองนัด จบเลย อยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันไม่ดีเลยมันไม่ดีหรอก เพราะว่ามนุษย์มันต้องการพื้นที่มนุษย์อะ คนเราใช่ไหมมันต้องการพื้นที่ บางทีทำงานเหนื่อยๆมามันอยากจะนอน ทำงานเหนื่อยๆมาเราอยากจะนอนเราอยากจะพักเราอยากจะเงียบ แต่เราเราไปอยู่แบบอะไรนะไอ้ทาวน์โฮมไอ้บ้านแบบ ที่เป็นล็อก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 เหมือนล้าวหมูอ่ะ ดิฉันไม่ได้บอกว่าคนอยู่ทาวน์โฮมมันอยู่ล้าวหมูนะแต่ดิฉันบอกเหมือนสภาพที่มันทำเดี๋ยวนี้มันทำบ้านขายอ่ะมันทำแบบอย่างนั้นเลยอ่ะ ข้างหน้าบ้านอ่ะเป็นคอกนิดเดียวอย่างเงี้ย แล้วมันก็ มันก็อยู่กันเยอะใช่ไหม คนที่เขามีอายุมากแล้วเนี่ยมันร่างกายมันร่างกายมันไม่ได้แบบอดนอนได้ใช่ไหมสองทุ่มเนี่ยเหมือนต่างจังหวัดเนี่ยค่ะกินข้าวเขาก็ กินข้าวอาบน้ำทุ่มหนึ่งเขากินข้าวอาบน้ำสองทุ่มเขาเตรียมนอนแล้วนะ เตรียมนอนแล้วแต่ถ้าเป็นพวกวัยรุ่นเดี๋ยวนี้สองทุ่มมันยังไม่ได้กินข้าวเลย นู่นมันไปกินข้าวสี่ห้าทุ่มนู่น เที่ยงคืนเปิดเพลงฉ่ำตึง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  นั่งกงเหล้ากันอีกเสียงดังดังอีก มันจะอยู่กันยังไงอ่ะ จะอยู่กันยังไง เออ จะอยู่กันยังไงมันก็ไม่ได้ เห็นบ่อยมากเลยดูข่าวอมรินทร์ล่าสุดอะ ดูข่าวอมรินทร์ เพื่อนบ้าน อยู่ใกล้กัน ยิ่งอยู่ใกล้กันมากก็ต้องยิ่งมีความเกรงใจถามว่าการอยู่แบบไอ้บ้านแบบที่มันเป็นล็อกๆอย่างนั้นน่ะมันมันจะมีปัญหาไปทั้งหมดไหมมันก็ไม่มีหรอกถ้าเราได้เพื่อนบ้านที่เขาดีอ่ะ ถ้าเราได้เพื่อนบ้านดีที่เขารู้จักแบบเกรงใจรู้เวลาว่าเออควรเสียงดังได้ถึงกี่โมงสองทุ่มอ่ะพอแล้ว สองทุ่มก็หลังสองทุ่มไปสามทุ่มควรเงียบแล้วควรอะไรแล้วก็โชคดีมีเพื่อนบ้านที่เข้าใจ ข้างบ้านที่แบบมีมารยาทรู้จักมารยาท รู้จักอะไรก็ดีไป แต่ถ้าได้เพื่อนบ้านที่เป็นเด็กวัยรุ่นเป็นติดเหล้าติดยาจบเลย ตีหนึ่งมันก็ยังไม่นอนตีหนึ่งมันก็ไม่นอนค่ะ จริง หายากมันไม่ค่อยรู้มารยาทอ่ะ มันไม่ค่อยรู้มารยาทอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องการใช้เสียง เขาเรียกว่าถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่า ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน ใช้สิทธิ์เกินส่วนก็คือตัวเองก็พูดถึงแต่สิทธิ์ตัวเองแต่ว่าไม่คำนึงถึงสิทธิ์คนอื่น เหมือนอยู่บ้านอ้าวก็บ้านกู กูอยู่บ้านกูกูจะนอนตอนไหนก็ได้ใช่มึงอยู่บ้านมึงมึงจะนอนตอนไหนก็ได้ถูกแต่มึงจะเปิดเสียงดังใช้เสียงดังรบกวนคนอื่นไม่ได้ ถ้ามึงไม่นอนมึงก็ควรอยู่เงียบๆมึงอยากฟังเพลงมึงก็ต้องหาหูฟังก็กูเป็นคนชอบฟังเพลงใช่ฟังเพลงไม่ผิดค่ะเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ถ้ามึงจะฟังเพลงแบบที่ไม่เดือดร้อนใครมึงต้องหาหูฟังมาใส่แล้วมึงอยากเปิดดังแค่ไหนมึงก็เปิดกอกหูมึงไปเลย มึงก็เปิดกอกหูมึงไป อันนี้เขาจะเรียกว่าใช้สิทธิ์ไม่เกินส่วนใช้สิทธิ์ไม่เกินส่วน แต่ถ้าเปิดดังรบกวนคนอื่นเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน ไม่ได้ค่ะ ภาษากฎหมายเขาบอกใช้สิทธิ์เกินส่วน อยากให้คนที่มีแนวความคิดแบบคุณแพรรี่มากๆดิฉันถึงอยู่แบบนี้ไงดิฉันถึงต้องมาอยู่ตรงนี้ไง ดิฉันถึงต้องมาอยู่ตรงนี้ไง เนี่ยอยู่บ้านล่าสุดก็เหมือนกันบางทีตอนเช้าๆอยากจะนอนแปดโมงแล้วมีคนละเปิดเพลงอะตึง ตึงตึงข้างบ้านเอ้า บางทีเรานอนดึกใช่ไหมเราขายทุเรียนเราอะไรอย่างเงี้ยเราดิฉันเป็นคนนอนดึก ตื่นสายแต่ว่าเป็นคนทำงานนะคะนอนดึกตื่นสายแต่ว่าเป็นคนทำงาน ไม่ใช่ว่าตื่นสายเพราะขี้เกียจเพราะว่าเราทำงานดึก บางทีอะ แปดโมงนี่เราเพิ่งนอนได้แค่ประมาณสี่ห้าชั่วโมงเอง ตึงตึงตึง โอเค ตื่น เสียงนาฬิกาปลุกมาเร็ววันนี้ ไม่ทราบนะคะคุณพี่ลำดวน ไม่ทราบนะคะว่าอาจารย์เบียร์จะมาคงไม่มาแล้วหรอมั้งไม่ได้ยกเว้นว่ามีคนเชิญมาบรรยาย ถ้ามีคนเชิญอาจารย์เขาอาจจะมาทุกคนเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะมืดแล้ว มืดแล้วมองอะไรไม่เห็นละเดินได้สองรอบแล้วพอละ ออกกำลังได้สองรอบแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดตอนขายทุเรียนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วย